แจ่มเลย ใหม่ดาวิกาโดนทักเริ่มมีน้ำมีนวลแล้ว เรียกได้ว่ากลับมาปั้นหุ่นให้ปังเหมือนเดิมแล้วแหละค่ะสำหรับนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยเบลเยียม อย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่หลังก่อนหน้านี้ต้องลดน้ำหนักเพื่อซุ่มถ่ายทำผลงานเรื่องใหม่ อย่างเรื่องตลก หกเก้า เดอะซีรีส์จนแฟนๆแห่ทักเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าผอมเกินไปหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จก็รีบกลับมาปั้นหุ่นให้ปังเหมือนเดิม ล่าสุดก็ได้ออกมาเผยภาพความสวยให้ได้ติดตามกัน ซึ่งภาพเซตนี้ก็ทำเอาแฟนๆทักเลยว่าดูมีน้ำมีนวลขึ้น โดยเข้ามาทักรัวๆเลยว่าทำไมเธอสวยจังดาวิ กรี๊ด เกินต้าน พี่ใหม่เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาแล้วสวยมากค่ะ ลูกพี่กินได้ไหมครับ สาวอวบหนึ่งมีน้ำมีนวลค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาทักเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ตอนนี้เริ่มกลับมามีน้ำมีนวลแล้ว แม้เอาเป็นว่ายังไงก็ให้เวลาใหม่ก่อนแล้วกันเนอะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ต้องลดหุ่นเพื่อซีรีส์เรื่องใหม่ แต่ตอนนี้ไม่ต้องลดแล้ว หลังจากนี้ก็ต้องทานให้มากขึ้น และหุ่นเป๊ะมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน